สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง DT แปดหนึ่งสาม Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนนะครับมาไม่ไม่ไม่เรียกว่าสอนนะครับ เรียกว่าวิธีการแนะนำแนะนำการต่อดอกนะครับสละพันธุ์สุมาลีนะครับว่าการต่อดอกเนี่ยต่อยังไง แล้วก็วิธีการดูดอกเนี่ยดูยังไงนะครับ อ่าพอวิธีการดูดอกตัวเมียเนี่ยดูยังไง
เอ่อคือเราต้องคำนึงถึงดอกตัวผู้ก่อน
อ่า
ดอกตัวผู้เนี่ยถ้าหากว่าเราต้องดูแล หากว่าจะมีมอดลงกินเกสรไปแล้วเนี่ยเราต้องฉีดยาตัวผู้เนี่ยไว้ให้มากก่อนมากกว่าตัวเมียด้วยซ้ำเพราะว่าตัวตัวผู้นี่สำคัญอยู่ที่เกสร
อ่า
อ่าฉะนั้นเมื่อเกสรไปพอไปตัดปุ๊บเกสรมีเมื่อไรปุ๊บเนี่ยเราก็เอามาถึงก็ส่วนใหญ่จะไม่ทำอะไรส่วนใหญ่จะเอามาเกาะไว้เฉยๆเลยฮะเอามาเกาะไว้เฉยๆแต่ว่าตัวนี้ต้องบานวันนี้นะครับบานวันนี้ก็ต่อวันนี้เลยนะฮะแต่ว่าจะไปต่อผูกนี้ได้อีกกว่าอีกเล็กๆน้อยๆน้อยๆเองอ่ะคือเราจะต่อได้วันเดียวส่วนใหญ่เราจะดีที่สุดนะฮะดอกนี้จะบานนะฮะบานแล้วอันนี้ก็มีเกสรพอดีเราก็มาปักไว้บนเนี่ย
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูดอกตัวผู้ที่มีเกสรกันนะว่าลักษณะเป็นยังไงนะครับ อ่า
ได้ได้เลย
อ่านี้ได้นะ นี่สีเหลืองนี่ได้
ได้ได้ ดีไหม
มีมีอันนี้สีเหลืองอันนี้เดี๋ยว
นะ ตอนนี้ตอนนี้มันเกสรไม่ค่อยจะสูงมีเท่าไรเพราะว่า
ไม่ค่อยโฟกัสนะครับ
ได้ไหม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ครับมันก็จะสังเกตครับจะมีสีเหลืองๆนะครับ นี่คือเกสรของเขา ถ้าไม่มีนี่อย่าเพิ่งตัดนะครับ ตัดไปก็ต่อไม่ค่อยติด อ่า แล้วก็ เอางี้ก่อนพูดถึงเกสรตัวผู้ก่อน เกสรตัวผู้เนี่ยมีกี่สายพันธุ์พ่อที่ส่วนมากเขาใช้กัน
หลายพันมากเลยที่ผมต่ออยู่เนี่ยเป็นเกสรสละไร้หนามนะที่ต่ออยู่เนี่ยลูกจะแตกต่างกัน ถ้าหากว่าเป็นสละพันหม้อตัวผู้เนี่ยเอามาต่อเนี่ยลูกจะสามกลีบมากนะสองกลีบสามกลีบมาก แต่ของผมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเม็ดเดียวส่วนมากเม็ดเดียวเนื้อจะมากกว่านะฮะครับ
อ่า ลองลองลองสังเกตวิธีลองลองสังเกตกระปุกสละนะครับ ลูกสละเนี่ย ถ้าใช้พันธุ์ของเราเนี่ยพันธุ์ไร้หนามเนี่ย ลักษณะคือจะ
ลูกโตน้อยกว่าเพราะว่ามันมีกลีบเดียว
อ่าคือ อ่า
ส่วนใหญ่มีสองกลีบบ้างสามกลีบเนี่ยจะน้อยที่สุดเกือบจะไม่มีเลยฮะ
อืมส่วนก็คือสรุปง่ายๆว่าพันธุ์ที่ตัวผู้ใช้ตัวผู้พันธุ์ที่มีหนามเนี่ย
ครับ
ลูกจะออกมาคล้ายๆละกำใช่ไหม
ใช่คล้ายๆกัน
อ่า สังเกตเหมือนละกำแต่แค่สีเขาจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ
รสชาติก็ก็ก็ไม่ไม่เปลี่ยนอะไรนะครับเพราะว่าเอ่อเป็นพันธุ์สุมาลีเหมือนกันก็ใช้ได้หมดแต่บางคนดูสละไม่เป็นเนี่ยเขาบอกสุมาลีก็สุมาลีด้วยนะ
อืม <laughs> ต้องต้องต้องระวังนะครับ อันนี้ก็มีมีครับมีครับ
อืม
เออสุมาลีลูกยาวอะไรก็ต้องระวังหน่อย <laughs>
ฮัลโหล
อ่า แล้วแล้วแล้วเกสรตัวเมียเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆเกสรตัวเมียบานลักษณะบานบานยังไง
เกสรตัวเมียอันนี้อันนี้เริ่มบานน้อยๆเนี่ยอันนี้ต่อได้แล้วเหมือนกันอันนี้ต่อได้แล้วเหมือนกันแต่ว่าเราจะ
อ่าแก้แก้ไข
ต่อตรงนี้ถ้าเราไม่ปักไว้อย่างเงี้ยตัวนี้ก็ต่อได้เพราะว่าอันนี้เดี๋ยวก็บานแล้วอีกประมาณสองชั่วโมงนี่ข้างหน้านี่ก็บานแล้ว
อ่า
มาปักเสียบไว้เลยแต่ว่าอันนี้นะอันนี้เราจะเอากรรไกรคีบได้สามท่อนเลยนะอันนี้สามท่อนเลยมาปักท่อนอันละท่อนนะฮะ นะครับเป็นงั้นนะฮะ
โอเคครับ งั้นก็ ซึ่ง ซึ่ง วิธีการต่อนี่ก็อ่าเดี๋ยวพ่อลองต่อต่อให้ดูสักดอกหนึ่งอ่านี่บานแล้ว ทำยังไงบ้าง
บานแล้วต่อสักดอกหนึ่งเดียวนะดูนะ
อ่าทำไงบ้างวิธีการต่อ
เดี๋ยวต้องใช้หนามก่อน
อ่าหนามนะครับดูดูดูหนามนะครับ
เราจะใช้ใช้หนามในต้นเลยฮะ
นี่ครับ อ่า เด็ดจากต้นเลยนะครับอ่าปัก
ในต้นแล้วก็เสียบ
ปักปักไว้ที่ไหนอ่าพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูก่อนปักไปที่ดอกตัวผู้อ่า
ดอกตัวผู้เนี่ย เท่านี้เท่านี้เป็นพอเลยวะเท่านี้ก็ติดแล้ว
อ่า แล้วจำเป็นไหมว่าต้องถูหรือไม่ถูเนี่ยจำเป็นไหม
ครับ ไม่ไม่ไม่ถูกก็ได้เท่าดอกไอ้เกสรดีๆอ่ะ
อ่าครับ
นะคือเกสรที่จะดีมากคือ หลังจากตรงนี้สักหน่อยเพราะตรงตรงนี้ยังเพิ่งจะหมดร้อนเองอ่ะ
อ่าครับผม
นะถ้าหน้าร้อนเนี่ยเกสรจะไม่มีทั้งตัวผู้ตัวเมียก็จะจะน้อยเลยนะ เนี่ยต่อต่อจากเนี้ยเนี่ยต่อระยะเนี้ย จะต่อได้เรื่อยเลยนะเพราะว่าเกสตัวนี้ก็มีบานเข้าและเกสรตัวนี้ก็มีมากเข้านะต่อได้นะครับ
โอเคครับงั้นก็
นะ
ซึ่งเอ่อไม่ต้องกังวลนะว่าถ้าเกสรเนี่ยจะหาจากไหนนะครับก็ จาก อี พี ที่แล้วถ้า ถ้าต้องการต้นตัวผู้ก็ทางเราก็มีมีแจกให้นะครับเพราะว่าถ้า ถ้าซื้อตัวเมียทางเราก็มีตัวผู้ให้แต่ตัวผู้ของเราเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าเป็นวิธีการเพาะยังไง แบบ
เออเราเพาะเอาเม็ดเม็ดของตัวตัวตัวผู้เนี่ยเม็ดตัวเมียเนี่ยแหละเม็ดไอ้สละไร้หนามนี่แหละเอามาเพาะเพาะเพาะแต่ว่าเราจะเพาะถุงหนึ่งสองเม็ด
อ่าครับ อ่า
ทีนี้เราเอาไปไปปลูกถ้าไปปลูกเป็นแดนนะเป็นลูกมันออกมาถ้าเป็นเป็นตัวเมียลูกก็ขายได้เหมือนกัน
อ่าก็เป็นระกำนะครับเป็นระกำไป
ครับ
ซึ่ง ซึ่งจะบอกว่ามีไก่พันธุ์ไหม
อ๋อ
เออมันก็ต้องมีมีแหลมแหลมมั่ง
ก็มี
ของของของเฉพาะตัวผู้นะครับไม่ไม่เกี่ยวกับสุมาลีนะแต่ก็สามารถต่อได้เนาะ
ต่อได้จะเป็นตัวผู้ต่อต่อได้หมดเลยครับ
อ่า โอเคครับแค่ต้นออกมาเนี่ยไร้หนามก็คือต่อได้แล้วอ่าโอเคครับ อ่านี่ก็พ่ออาจจะต่อเผื่อไว้เลยนะครับอีกสองชั่วโมงจะได้ไม่ต้องมาเพราะดอกตัวผู้เนี่ย ระยะ เขาเรียกว่าระยะการหมดเชื้อเนี่ยอยู่วันหนึ่งได้ไหม
ได้ฮะได้
ได้
ข้ามคืนก็ได้บางคนก็ก็ ใส่ใส่ตู้ไว้พรุ่งนี้ก็ไปต่อได้อีก
อ่าก็คือเกสรยังไม่ตายนะวันสองวันวันหนึ่งอ่ะไม่สองวันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ถ้าวันหนึ่งนี่คือไม่ตายแน่นอน
ไม่ตายแน่นอน
โอเคครับก็
สองสองวันถ้าอยู่ในอากาศที่เย็นๆเนี่ยอยู่สองวันก็ได้
แช่ถ้าแช่ตู้เย็นนี่สองวันสามวันได้นะ
ได้
ได้โอเคครับก็วันนี้ก็ หมดวิธีการแนะนำเพียงเพียงเท่านี้นะก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับขอบคุณมากครับ